โอเค สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ก็กลับมาพบกับผมอีกครั้งหนึ่งเนาะกับเกม CookieRun OvenBreak นะครับ ในวันนี้เดี๋ยวผมจะมาเล่นสัมผัสประสบการณ์แกรนด์แชมเปี้ยนลีกกันต่อเนาะนะครับ ก็ล่าสุดเนี่ยตัว Round 4ได้เปิดแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาเล่นกันเหมือนเดิม 4-1 รอบนี้บังคับให้ใช้ตัวสมบัตินี้นะครับ เป็นสมบัติตัวเข็มทิศปะ เข็มทิศสวงสวรรค์นะครับ เก็บเยลลี่ทั้งหมด อ๋อ อันนี้คือเป็นเน้นเก็บเยลลี่นะครับ คุกกี้นี่ใช้อะไรดี แต่มันก็มีคุกกี้แนะนำนะ ผมใช้เค้กวันเกิดแล้วกัน เค้กวันเกิดแล้วก็ ลูกโป่งปาร์ตี้นะครับ ใช้เพชรของมันไปเลย ผัด2ถ้ามันบอกว่าเพื่อเยลลี่ทั้งหมดไม่รู้นะว่าเยลลี่ของคุกกี้เนี่ยนับด้วยหรือเปล่า ผัด2ก็เป็นไฮเดนเยียแล้วกัน เนี่ยเขาบอกว่าเก็บเยลลี่ทั้งหมดเนี่ยฮะ ก็แสดงว่าพวกเหรียญพวกอะไรน่าจะนับหมด ส่วนสมบัติ อันนี้ถอดไม่ได้นะฮะ มีชิ้นหนึ่งที่บังคับ ที่เราติดตั้งได้ก็จะเป็น2ชิ้นนะฮะ นี่เอาแคนดี้ดาวตกจรัสแสงก็ได้นะ แล้วก็อีกชิ้นหนึ่งเป็น เอาเป็น ใช้อะไรดี เอาผู้เหรียญก็ได้นะ เพราะถ้ามันนับเป็นเยลลี่ทั้งหมดก็ผู้เหรียญก็ได้นะ อ่ะ พร้อมแล้วลุยกันเลย ถ้าไม่เกิดผิดพลาดอะไรนะ ก็น่าจะได้3ดาว มาเริ่มครับ เหมือนจะนับนะฮะ โอ้ย โดดพลาดไปนิดนึง เอาใหม่ เอาใหม่ ด่านในราวหลังๆนี่มันจะเริ่มยากนะฮะ ยิงไปด่านรอบ final นี่ เหมือนผมจำได้ซีซั่นเก่าๆที่ผ่านมานี่โหยากนะ แบบ สมก็เป็นรอบ final อ่ะ แบบหาผู้ที่แข็งแกร่งจริงๆอ่ะ แบบด่านรอบ final นี่แบบ คนกระจายอะ ยากมาก เฮ้ยผมว่าถึงอยู่นะ ถึงผัดแรกไม่ได้ก็ผัดสองก็น่าจะครบ 3,500 อยู่ มีเยลลี่จันเซียวอ่ะ 2,000 กว่าชิ้นแล้ว อ้าว ครบแล้วครับ โอเค ได้3ดาว ได้มาอีก1รางวัลนะครับ อ่ะ ต่อ stage ต่อไป เป็น 4-2 4-2 นะฮะ รอบนี้ไม่มีบังคับนะฮะ แต่จะมีภารกิจ เก็บเยลลี่จันเซียวนะฮะ เฮ้ย ที่จริงเราใช้ตัว เลมอนก็ได้นะ เพราะเลมอนมันดูดเยลลี่จันเซียวอยู่ ก็ใช้เลมอนน่าจะช่วยได้อยู่นะเลมอน เพชรก็ใช้ของตัวมันไปเลย skin ติดตั้งอยู่นะฮะ ส่วนสมบัติ ผมเน้นเป็นสายพุ่งแล้วกันเนาะ เน้นเป็นสายพุ่ง เครื่องยนต์อยู่นี่ อีกชิ้นหนึ่ง ผมลองใช้โล่ศักดิ์สิทธิ์แล้วกันเนาะ เพื่ออาจจะพอช่วยได้บ้าง ส่วนผัดสอง ไม่รู้จะใช้อะไรดีครับผัดสอง ผัดสองแสงจันทร์แล้วนะครับ แสงจันทร์นี่ดูดเจลลี่จันทร์เซียวอยู่ อ่ะเริ่มครับ มารอบนี้เก็บเจลลี่จันทร์เซียวนะทั้ง สีเหลืองกับสีแดงนะฮะ อาจจะสังเกตนะว่าสีแดงนี่ เลมอนมันจะไม่ดูดให้นะฮะ พลังแม่เหล็กมันจะไม่ดูด มันจะดูดแค่ตัวสีเหลืองสีเดียวนะฮะ แสดงว่าเราต้องกระโดดเก็บเอง นะสำหรับตัวสีแดง สีแดงนี่เก็บ25ชิ้น ในภารกิจ อย่างเมื่อกี้เราพลาดแล้วชิ้นหนึ่งมันอยู่ข้างบน เอา พลาดฮะ พลาดนิดนึง สีแดงนี่ มันก็พอออกบ่อยอยู่นะ เดี๋ยวดูว่าด่านนี้ออกบ่อยไหม เพิ่งเก็บได้16ชิ้นเอง 22ชิ้นแล้ว24 25โอเค โอ้โห มีโดดอย่างนี้ โดดยากนิดนึง อ่ะ เหลือตัว จันเซียวสีเหลือง โอเค ผ่าน ผมนึกว่าจะไม่ผ่านแล้วฮะ โอเค อ่ะ สุดท้ายแล้วนะครับ สำหรับ stage 4-3 นะฮะ 4-3 รอบนี้บังคับให้ใช้ตัวกลิ่นขี้ผึ้งนะฮะ แล้วก็อีกภารกิจหนึ่งคือ ทำคะแนน 400 ล้าน โอ้โห สูงอยู่นะ มา สุดท้ายแล้วครับ ผัด2นี่ใช้อะไรดี ลองซอสพริกก็ได้นะ ผัด2เป็นซอสพริก ส่วนสมบัติ เขาไม่ได้บังคับนะฮะ ก็ติดได้ตามใจชอบเลยเลย กระดิ่งรูดอฟ เอากระดิ่งรูดอฟแล้วกัน แล้วก็อีกชิ้นหนึ่งเป็น ตาประทับแล้วกัน อ่ะ เริ่มครับ ตอนนี้เป้าหมายภารกิจอย่างเดียวเลยคือตัว ภารกิจตัวคะแนนนะฮะ แค่เป้าหมาย 400 ล้านนี่ก็ถือว่าภารกิจผ่านหมดเลยฮะ ครบ3ดาว โอเค ผมว่าถึงอยู่แล้วครับ 400 ล้าน อีกนิดเดียว โอเค ผ่านครับ 3 ดาว อ่ะ ภารกิจนี้ถือว่าไม่ยากนะฮะ แค่ภารกิจทำคะแนน อ่ะ จบไปที่เรียบร้อยเนาะสำหรับคลิปในวันนี้นะครับสำหรับการเล่นโหมดสัมผัสประสบการณ์แกรนด์แชมเปี้ยนลีกนะครับ เดี๋ยวหลังจากนี้รอราว5เปิดนะครับแล้วก็เดี๋ยวค่อยมาทำคลิปอีกทีหนึ่งแล้วกันเนาะนะครับอ่ะถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์นะครับ แล้วก็ฝากกด Subscribe ด้วยแล้วกันเนาะในคลิปนี้นะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะนะครับ สวัสดีครับ